พรุ่งนี้นะครับ SCG Muangthong United ของเราจะมีโปรแกรมออกไปเยือนทีมชลบุรี FC ที่สนามชลบุรีสเตเดียมเตะกันช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับเป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ 23 สิงหาคมนะครับก็จะเตะกันนัดนี้แล้วก็จะว่างเว้นไปอีกสัก1เดือนนะครับเพื่อให้กับทีมชาติไทยช้างศึกของเราได้ ลงทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมครับซึ่งสโมสรกิเลนผยองนั้นก็มีติดไปทั้งหมด3รายด้วยกันนะครับคือพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่ตั้งสารัตอยู่เย็นแล้วก็น้องเทคสุริยาสิงห์มุ้ยครับซึ่งการมาเยือนชลบุรี FC ในครั้งนี้ขุนพล SCG Muangthong United ของเราก็คงจะต้องเต็มที่ต่อไปแล้วครับเพื่อเล่นตอบแทนกองเชียร์กิเลนผยองของเราเล่นฟุตบอลให้สนุกนะฮะแล้วก็เล่นให้เห็นว่าทีมแห่งอนาคตที่นักเตะทั้งหมดที่เป็น young player อยู่จะประคองทีมของเราในฤดูกาลนี้จนจบอีก7นัดแล้วก็ฤดูกาลหน้านะครับพวกเขาจะกลับมาพร้อมประสบการณ์และก็ฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นบวกกับดากันทาราจิสนะยังคงทำทีมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมในการทดสอบศักยภาพของขุนพลกิเลนผยองของเราไกลๆแล้วครับการพยายามเล่นอย่างเต็มที่และจบอันดับให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้คือเป้าหมายณตอนนี้นะฮะแล้วค่อยมาดูตอนท้ายตารางว่าเราจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนชลบุรี FC เองต้องยอมรับว่าผลงานช่วงหลังๆเนี่ยดีมากๆเลยละครับคุณผู้ชมสามารถชนะในเกมยากๆมาได้หมดเลยจนทำให้พวกเขามีลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอยู่ณขณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดกิเลนผยองของเราบุกไปคว้า3คะแนนกลับมาได้นะครับจะทำให้โอกาสของทีมกิเลนผยองของเราในการแซงขึ้นไปเป็นที่2น่ะมีสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยล่ะครับ
โอมยากไหมยากแน่นอนครับ <coughs> การไปเยือนทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่ด้วยกันในขณะนี้ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นงานที่ยากแน่นอน แต่อย่างที่บอกนะครับเราเล่นเนี่ย <coughs> ให้ดีที่สุด นะครับ ให้ตอบ โจทย์ นะครับศรัทธาของแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เนี่ยว่า ทีมของเมืองทองคือการเล่นฟุตบอลสไตล์ไหนนะครับ ถามว่ายอมแพ้ไหมโอกาสมันก็น้อยนะครับ แต่ถามผมว่า อย่างที่พูดนะครับว่าโอกาสมีไหม ถ้าคำนวณกันตามหลัก คณิตศาสตร์หลักทฤษฎีก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าเราคงต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ในศักยภาพของทีมเท่าที่มีให้ดีที่สุดเค้นศักยภาพมาให้มากที่สุด เพื่อที่จะ นำความสุขมาให้กับแฟนบอลนะครับ เมืองทองทุกท่านที่ตามไปเชียร์นะครับ รวมถึงที่นั่งดูอยู่ที่บ้าน ก็ ทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้แฟนบอลเนี่ยกลับมานะครับ มองว่าเมืองทอง ยังมีโอกาสลุ้นอยู่เล็กๆเหมือนกัน
ปกติแล้วการเจอชลบุรีตัวที่ทำประตูชลบุรีได้บ่อยๆอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนหรือว่าจะดีขึ้นในเกมวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ในแมตช์ล่าสุดเขาก็ลงไม่ได้เนื่องจากว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่แต่ตอนนี้ก็ ทีมงานนะครับทางฝ่ายแพทย์ก็ดีสตาฟโค้ชก็ดีก็กำลังเร่งช่วยกันหาแน่นอนเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญมากกับทีมการขาดเขาไปแล้วก็ทำให้มีผลเป็นอย่างมากสำหรับในเกมรุกของเราเพราะฉะนั้นถ้านะครับเขาสามารถที่จะลงสนามได้เราต้องใส่เขาลงไปแน่นอนเพื่อที่ทำให้สมดุลในเกมรุกและเกมรับของเราเนี่ยมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น
คือเป้าหมายของวันพรุ่งนี้ก็คือให้ดูรูปแบบการเล่นของทีมเมืองทองว่าเป็นฟุตบอลของอนาคตเพราะเด็กๆเยาวชนหลายคน ก็จะได้เห็นรูปแบบของทีมเมืองทองของเราในปีหน้าๆด้วยใช่ไหมครับว่า อย่างน้อยการเจอชลบุรี เขาก็ผ่านเรายากและไม่แน่เราก็อาจจะเอาแต้มจากเขามาด้วยเช่นกัน
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าในทางทฤษฎีอะไรก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าก็ยังมีทางสามารถที่จะ กลับมาลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่านะครับในจำนวนนัดที่เหลือ เพราะนั้นผมมองว่าเราต้องเต็มที่ทุกแมตช์ไม่ว่าจะได้รูปแบบการเล่น เพื่อชัยชนะของทีมแท็กติกต่างๆที่โค้ชวางเพื่อให้ทีมชัยชนะนะครับแน่นอนครับการลงเล่นทุกนัดเนี่ยเราต้องการที่จะมีชัยชนะมี3แต้มทุกนัดเพราะฉะนั้นหลังนี้ไปเราก็ต้องเล่นบอลในสไตล์เมืองทองที่จะต้อง มีเกมรุกที่ดุดันนะครับบอลสวยงามสนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ได้3แต้มด้วยครับ
ก็วันนี้มีข่าวลงมาว่าจากสโมสรหนึ่งฝากไปถึงสโมสรหนึ่งให้ระวังเมืองทองในเรื่องของ ตรงกลางกับริมเส้นนะฮะมันก็เหมือนการโยนไฟให้กับสโมสรของเราในการออกไปเยือนยังสนามชลบุรีสเตเดียม แฟนคลับต้องทำยังไงบ้างครับพี่การกับสถานการณ์แบบนี้นะฮะ
ผมเชื่อว่า แฟนบอลทุกคนคงมี วิจารณญาณนะครับแล้วก็คง แฟนบอลทุกท่านคงไม่ได้บอลดูบอลแค่คู่เดียว ผมเชื่อว่า เราจะไปดูถูก สายตาของแฟนบอล ทั้ง10คู่อีกหลายๆล้านคนที่เขานั่งดูอยู่คงไม่ได้เพราะว่า เนื่องด้วยว่าบอลใน1อาทิตย์เนี่ย มันมีแข่งกัน10คู่ด้วยกันเพราะนั้นใน10คู่เนี่ยที่มีการแข่งขันขึ้นมาเนี่ย มันมีเขตผิดพลาดมากมายการที่ไปมองจี้ที่ทีมใดทีมหนึ่งหรือเหตุเกิดที่ทีมใดทีมหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยถือว่าเป็นอคตินะครับคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดว่า สิ่งที่เราติชมวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นเพื่อก่อให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมบอลบ้านเราดีกว่าบอลระบูมาถึงขนาดนี้มาจนถึงขนาดนี้แล้ว หวังว่า ถ้าทุกคนช่วยกันมันคงไม่ฟองสบู่แตกหรือว่ากลับไปยุคลงเหวเหมือน ตอนที่มีผู้เล่นในสนามมากกว่าคนดูนะครับผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นเพราะนั้นสิ่งที่ จะทำให้ บอลไทยมันรอดได้ นอกจากแฟนบอลนอกจากผู้บริหารนอกจากสมาคมนอกจากอะไรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแฟนบอลที่จะต้องมองบอลในแง่บวกนะครับอย่าเพิ่งไปอคติก่อนว่าอะไรเกิดขึ้นฟุตบอลเนี่ยเรามานั่งดูกัน ในสนามเนี่ยเพื่อความสนุกของแต่ละคนเพราะนั้นการที่เราไม่อคติก่อนทำใจเป็นกลางมาตั้งแต่แรกแล้วเรามานั่งดูกัน ผลออกมาเป็นยังไงสนุก90นาทีกลับบ้าน บางคนอาจจะมีรอยยิ้มบางคนจะมีเสียน้ำตาแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยฟุตบอลสร้างเพื่อนสร้างมิตรมากกว่าที่จะสร้างศัตรู
หน้าที่ของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะครับในสภาพทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บล้นทีมแบบนี้ แต่ว่านักเตะคนอื่นๆยังคงต้องแสดงผลงานอย่างเต็มที่นะครับแสดงให้ทุกคนเห็นว่าการเล่นฟุตบอลที่สนุกเล่นอย่างไรนะฮะรวมไปถึงในแต่ละครั้งที่เรามาเยือนชลบุรี FC ที่สนามชลบุรีสเตเดียมเนี่ยสถิติค่อนข้างดีพอสมควร ปีที่แล้วก็บุกมาชนะ 2-0 นะครับแล้วก็เมื่อเลกแรกที่สนาม SCG Stadium มาริโอ ยูรอฟสกี้ก็ยิงให้กับทีมกิเลนผยองของเราเอาชนะทีมชลบุรีไปได้1-0ครับเกมที่เราเล่นกับบุรีรัมย์ก็ถือว่าเล่นดีใช้ได้เลยแหละครับก็ถ้าเกิดเล่นได้ ดีกว่ามาตรฐานที่เล่นวันที่เจอกับบุรีรัมย์แล้วนั้นแหมการไปเยือนชลบุรีสเตเดียมเนี่ยกิเลนผยองของเรามีสิทธิ์ที่จะคว้า3คะแนนกลับออกไปได้สูงเลยทีเดียวด้วยเช่นกันนะฮะแต่ถึงอย่างไรแล้วก็เรียนเชิญแฟนคลับกิเลนผยองคนไหนว่างๆนะครับอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดชลบุรีก็เชิญนะครับไปให้กำลังใจขุนพล young player ของเรานะครับไปดูนะฮะว่าแต่ละคนจะแสดงศักยภาพออกมาได้มากน้อยแค่ไหนและฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์แบบนี้นะครับถ้าเราชนะเราจะมีโอกาสขึ้นอันดับ2สูงมากๆเลยละครับ